พี่น้องผ่านไปมาเขตประดุจไทยครับอย่าลืมแวะเวียนไปที่ร้านอาหารทิพย์เทืองนะครับท่าน้ำอ้อยครับก่อนข้ามสะพานแม่น้ำเจ้าพระยาเข้าสู่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ อาหารอร่อยนะครับนี่ครับ เมื่อเย็นนี้ทีมงานของเราบางส่วนก็ไปทานมาแล้วครับแต่ผมไม่ได้ไปครับ และก็ปาราชาวิรัตนะครับนี่ หรือร้อยตำรวจตรีวิรัตนะครับ กราบขอบคุณแม่ครัวครับคณะกรรมการทุกท่านนะครับ และพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดบ้านบนครับที่เกี่ยวกับทีมงานศรรามน้ำเพชรมาทำการแสดงครับ ขอบคุณคุณสายครับเป็นผู้ติดต่อนะครับ และสิบเก้ามีนาครับไปงานบางท่านครับแสดงอยู่ที่บางปิ้งสมุทรสาครไม่ใช่ครับตอนนี้มาอยู่ที่อำเภอหนองขางนะครับพี่น้องอุทัย เนี่ยครับ ร้านเตารุ่งเรืองค้าของเก่าครับหนองขางครับสิบเก้ามีนาครับพี่น้องพบกับทีมงานศรรามน้ำเพชร เอ๊ะ อย่าลืมครับยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดวัดแหลมว่านะครับสองคืนครับพี่น้อง จากสายเอเชียวิ่งเข้าไปก่อนถึงตัวเมืองชัยนาทนะครับอยู่ขวามือครับพี่น้อง ก็อย่าลืมไปเป็นกำลังใจกันครับ พี่น้องต้องการ วี ซี ดี นะครับหรือว่าซีดีลิเกซีดีเพลงศรรามภาพถ่ายศิลปินใบงานทานกาแฟศรรามทางฝั่งพิพาทนะครับพี่น้อง บางวรรคบางตอนก็อาจจะล่าช้าไปบ้างแต่เพื่อให้สมเหตุผลในท้องเรื่องครับ นี่ครับ หาชมได้ยากครับทองหยอดไม่เคยเต้นให้ใครเห็นครับถ้าไม่แสดงลิเก ฮิฮิ ครับ
สำหรับการเต้นม้าชุดนี้นะครับพระเอกทองหยอดฝึกทุกวันนะ น้ำหนักลดไปเจ็ดกิโล
น้ำหนักหายไปอยู่ด้านล่างเวทีครับ เนี่ยทีแรกโดดไม่ค่อยขึ้นเลยครับนี่พอขึ้นมาหน่อย และแล้วราชบุตรขวัญใจก็ต้องมุ่งหน้าเข้าป่าครับท่านผู้ชมที่เคารพ เพราะอยู่ในร่างของม้าเนี่ยครับ